ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชมนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น รีโว่ ล็อคโค่ นะครับรุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพัน บาท แต่ณวันนี้มือสองนะราคาหายไปเกือบ สี่แสน แล้ววันนี้ผมขายเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ให้ดูสภาพรถกันก่อนคุณผู้ชมครับ คันนี้เป็นตัว double cab นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว ล็อคโค่ กล้อง สามร้อยหกสิบ มีให้ครบ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับแม็กเดิมนะครับขอบ สิบแปด นิ้วของ ล็อคโค่ นะครับกล้องนะครับที่กระจกด้านข้างหรือว่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยใช้งานได้ปกติเลย นะครับภายในสวยไม่ช้ำนะครับได้เป็นเบาะหนัง นะครับป้ายรถเข้าใหม่ยังอยู่ครบเลยนะครับผมรีบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อน นะครับให้ดูสะโพกท้ายนิดนึงนะครับท้ายเดิมๆไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์หน้า สอง จุดเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด กล้องมองหลังติดครบปกตินะครับออปชั่นด้านในก็บอกได้เลยว่า น่าใช้มากๆนะมี blind spot เบาะหนังมีให้ครบ นะครับ push start นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อมกับตัวล็อกความเร็วนะครับตัว cruise control นี่ adaptive cruise control มีมาให้นะครับภายในสวยมากนะครับเลขไมล์คันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โล นะครับ กล้องหลังติดครบกล้องสามร้อยหกสิบติดครบปกติแบบนี้เลย นะครับใช้งานง่ายตอบโจทย์นะครับเป็นกระบะแบบ เรียบหรูดูดีนะดูแบบ ดูเท่ดูร่วมสมัยเอาอย่างนี้ดีกว่าดูไม่ซิ่งนะครับประมาณนี้ นะครับส่วนแอร์นะครับเป็นแบบ dual zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับแอร์เย็นแน่นอนโตโยต้าสบายใจคันนี้มีมีการติดตั้งในส่วนของตัวกล้องหน้ามาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย นะครับลำโพงแหลม tweeter นะครับที่เสา เอ มีมาครบเสนอขายวันนี้เพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะผ่อนเริ่มต้น หมื่นสามพัน ใครสนใจหากระบะไว้ใช้นะครับดูรถดีๆมาหาเราได้เลยครับมีนบุรีกรุงเทพครับ